สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สาม เช้าวันที่สามหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่เช้าแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้นะครับอาร์ตจะพาไปทำอะไรนะครับ แล้วก็จะพาไปแนะนำ โปรโมชั่นตัวไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ รอไม่ไหวแล้ว ไปกันเลย เรานะครับก็จะชอบแบบความเป็น Max Value อยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราจะหาผลไม้ของเขาไม่เจอ เพราะว่าเขาก็จะ move โซนไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะทำก็คือจะทำเป็นเค้กกล้วยหอมนะครับ ก็ตามมาตามหากล้วยหอมนะ แต่ว่า ก็ยังไม่รู้นะว่าอยู่โซนไหน ครับ แป๊บนึงนะ <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็ได้วัตถุดิบก็คือตัวพระเอกของเราก็คือกล้วยหอมครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะครับ นี้เราก็มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนดูเหงื่อ แดดประเทศไทย ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบต่างๆก่อนนะครับ อืม จะมาเริ่มลงมือเลยนะครับเป็นกล้วยที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ก็นี่เลยนะ <laughs> ดูว่าว่าจะมีอันนี้อยู่นะ อันนี้ก็คืออาร์ตมีเหลือไว้อยู่นะครับ ก็คือ เอาใส่ซิปล็อกแล้วก็แช่ฟิตหรือไม่ก็ใส่ ใส่ถุงร้อนของเราก็ได้นะครับ ก็ใช้อันนี้คืออาร์ตมีเหลือไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีอันใหม่มา ก็คือไม่ครบนะครับ แล้วก็บี้เขาเลย ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับ นอกจากกินคนเดียวนะครับ เดี๋ยวนะ ไปก็จะมาทำการ ตีไข่ นะครับอาร์ตก็จะใส่ไข่ไก่ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว นะครับอาจใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวด้วยนะครับ ให้เขามีสีสวยนะครับ ตัวน้ำตาลทรายแดง แล้วเราก็จะมาเริ่มตีเลย
ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมเปิดไฟ นะครับก็ตีจนให้เขา น้ำตาลละลายนะครับ ไม่ใช่กันละลาย
ต่อไปเราก็จะมาร่อนของแห้งกันนะครับ เอาขออนุญาตพักก่อนแป๊บนึง วันนี้อาร์ตใช้เป็นแป้งเค้กนะครับ ใครจะใช้แป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ แต่ว่าอาร์ตชอบเป็นแป้งเค้กมากกว่าก็ร่อนเลย โอ้ ออกข้างนอก ปิดไฟนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ปิดไฟ ปิดพัดลมด้วยนะครับ ฟุ้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็น ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับ เพิ่มลงไปเหมือนกัน นี่นะครับ ร่อนเพราะอะไรเห็นไหม เราจะมีเศษตัวที่เป็นเศษแป้งๆอยู่นะครับ
แล้วก็ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชานะครับ เราขอตะล่อมก่อนนะให้เขาเข้ากันก่อนนะครับ ตักข้างโถให้หมดนะครับเพราะว่าเรายังมีเศษแป้งขาวๆที่ยัง เหลืออยู่นะครับ ตักให้หมดเลย ตักให้หมดเลยนะครับแต่ใส่นิดนึงนะครับเพราะว่าใส่ไปแล้วก็พอดี ถัดมา อันนี้เป็นน้ำมะนาวนะครับเราจะใส่แค่หนึ่งช้อนชา กล้วยกรอบอ๋อขอโทษนะเราใส่ตัวนี้ก่อน
ส่วนผสมของเราก็เข้ากันดีหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะมาใส่เนย วันนี้นะครับอาร์ตจะไม่ใช้น้ำมันพืชนะครับ จะใช้เป็นเนยละลายแทนนะครับ ตัวนี้เป็นเนย Peerless Food นะครับ นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะครับ นี่สูตรของอาร์ตลืมบอกนะครับ ว่าสูตรของอาร์ตจะเป็นสูตรมังสวิรัตินะครับ ก็คือสำหรับ เนยตัวนี้เป็นเนยเจนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ทานเจนะครับ ก็สามารถใช้ได้ เอาจริงๆค่อยๆใส่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ตุ้มทีเดียวนะ
เนยเมื่อกี้นะครับจะทยอยใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าขี้เกียจใส่ลงไปเลยทีเดียว โอเค
เดี๋ยวปาดโถก่อนหนึ่งรอบนะครับ นี่ เนยหอมมากนะครับบอกเลยถึงจะเป็นเนยจากไขมันพืชนะครับ แต่ก็หอมนะ ไม่แพ้มาจากนมวัว เนยของ Peerless Food นะครับ ก็จะมีสองประเภทนะครับ ก็คือ จะมาจากพืชแล้วก็จะมาจากไขมันวัว ตัวไขมันวัวนะครับ ก็จะไม่มีไขมันของนมผสมเลยนะครับ ก็คือจะมาจากไขมันวัวเลยนะครับ สำหรับใครที่แพ้นมนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ โอเค ถัดมา นี่พระเอกของเรามาแล้ว ก็จะใส่กล้วยลงไปนะครับ ใส่หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใช้เครื่อง แล้วเราก็จะใส่ น้ำมะนาวนะครับหนึ่งช้อนชา เติมนิดนึง เพื่อไป เพิ่มนะครับตัวบีบให้กับ เค้กกล้วยหอมของเรา กองสั่น แล้วก็ขอเติมกลิ่นวานิลานิดนึงนะครับ ใครจะเติมกลิ่นกล้วยก็ได้นะคะ แต่ว่า ชอบกลิ่นวานิลา วันนี้พิมพ์ที่อาร์ตใช้นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์จีบอลูมิเนียมนะครับ สามสองหนึ่งเก้า นะครับ อันนี้จะเป็นของครบครันเบเกอรี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ ยี่สิบใบ แปดสิบห้า บาทนะครับ หรือว่าใครจะใช้เยอะนะครับ ก็คือ หกสิบใบ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด ไซส์ยอดนิยมนะครับ เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่สุดเลย เดี๋ยว ก่อนเอามาใช้ก็ล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเขาจะมีน้ำมันเคลือบอยู่นะครับ ไม่ให้ติดกันเนาะ ระวังบาดมือด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอง ใส่ลงไปนะครับ ลายลุงน่ารักมาก
ระหว่างนี้นะครับ เปิดเตาอบไปด้วยนะใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ
เราก็จะมีท็อปปิ้งนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นช็อกชิพนะครับของครบครันเบเกอรี่นะครับ ตัวนี้จะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เม็ดสวยมากนะครับ นี่ ปุ๊บ เห็นไหมเอ่ย นะครับใส่ลงไปเลย
ชิปของเรานะครับ ตัวนี้ก็ทำโปรโมชั่นอยู่นะครับ ปกติครึ่งกิโลอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทครับ ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับครึ่งกิโลนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวคัพเค้กกล้วยหอมของเรานะครับ เดี๋ยวอาจจะมาใส่ แพ็กเกจจิ้งให้ดูนะครับ ตอนนี้ที่ครบครันเบเกอรี่นะครับ ก็คือจะมีตัว ใส่หนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับ สี่ชิ้นแล้วก็หกชิ้น แล้วก็ตัวสิบสองชิ้น เก้าชิ้นก็มีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ของนะ อาจจะมาใส่ตัวสองชิ้นให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องสองชิ้น
ความนิดหน่อยครับ นี่สำหรับสองชิ้น แล้วก็จะติดสติกเกอร์นะครับ แล้วมันก็ติดโลโก้ของร้านเราก็ได้นะครับ อันนี้สองชิ้นเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปคัพเค้กกล้วยหอมที่อาร์ตทำไปนะครับ โดยใช้กระทงอลูมิเนียม สามสองหนึ่งเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะมี หนึ่งแพ็คนะครับ ก็จะมี ยี่สิบ ใบราคาก็จะอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทสำหรับใครที่ใช้เยอะนะครับ ก็รับ แบบเป็นโหลไปก็ได้นะครับ ก็คือจะมีเป็นแถวยาวจะมี หกสิบ ใบนะครับ ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็คือเป็นราคายังเป็นราคานี้อยู่นะ วันนี้นะครับอาร์ตก็มาแนะนำเนยตัวใหม่ของที่ร้านนะครับ เป็นเนย Pure Red Food นะครับนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็จะมีขนาดก็คือจะเป็น หนึ่งกิโลนะครับ จะมีด้านซ้ายนะครับ เป็นไขมันพืชนะครับ ด้านขวาจะมาจากไขมันวัวทั้งหมดเลยนะครับ ด้านซ้ายก็คือสำหรับคนที่เอาไว้ทานเจนะครับ ทานมังสวิรัติอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านขวาก็จะมาจากไขมันวัว เพราะฉะนั้นก็คือจะไม่มีส่วนผสมของนมเลยก็คือ สำหรับใครที่แพ้นมวัวนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ สมมุติว่าซื้อตัววีแกนนะครับ ตัวเจนะ ขนาด หนึ่งกิโลนะครับ อาร์ตก็จะแถมอีกตัวหนึ่งให้ คือจะเป็นตรงข้ามกัน ก็จะแถมตัวที่เป็นไขมันวัวไปให้ขนาด ห้าร้อย กรัมนะครับ ซื้อกี่ก้อนแถมทุกก้อนนะครับ ซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อน ซื้อหนึ่งกิโลแถมหนึ่งกิโล เอ้ย แถม ห้าร้อย กรัมนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อเป็นตัว อ่า เป็นตัวไขมันวัวนะครับ อาร์ตก็จะแถมตัวที่เป็นไขมันพืชไปให้นะครับ สำหรับใครที่ซื้อ สามกิโลนอกจากจะแถมเป็น ห้าร้อย กรัมให้ สาม ก้อนแล้ว ก็คือจะให้ อ่า ตัวที่เป็นผ้ากันเปื้อน ผ้า ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนไป ผ้ากันเปื้อนไปให้นะครับ หนึ่งผืนนะ ใครซื้อ สาม ก็ให้ หนึ่งผืน ใครซื้อ หก ให้ สอง ผืนไปเลยนะครับ แล้วก็คุ้ม บอกได้คำเดียวว่าคือคุ้มนะครับ เพราะว่าตัว ตัวที่เป็นแถมให้อ่ะ หนัก ห้าร้อย กรัมนะครับ เด่นของอาร์ต อาร์ตมีอยู่เดี๋ยวให้ดู ผิดไปได้ แป๊บนึงนะ ปกติละ อืม ขออนุญาตแกะถุงก่อนนะ เพราะว่า ไม่ให้กลัวเขาไม่ ก็คือซื้อขนาด หนึ่งกิโลไปนะครับ จะซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ จะซื้อเป็นตัวไขมันวัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะซื้อตัวเป็นพืชไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าซื้อพืช อาร์ตก็จะแถมตัวเป็นที่เป็นไขมันวัวให้ขนาด ห้าร้อย กรัมนะครับ สมมุติว่าใครที่ซื้อเป็นวัวไป อาร์ตก็จะแถมเป็นพืชให้นะครับ ห้าร้อย กรัม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าอาร์ตจะพาไปทำอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ บ๊ายบาย